สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ นี่ครับในคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่งานประกวดยิมโนด่างนะครับ นี่ครับ มาเจอร้านขายต้นไม้นะครับ มาออกบูธชื่อว่าร้านสวนสองต้นแคคตัสบ้านม่วงนะครับ ซึ่งร้านนี้ได้นำแคคตัสมาจำหน่ายแล้วนะครับ ก็ยังมีไม้ด่างไม้มงคลนะครับ ซึ่งถือเป็นตัวแรเลยนะครับ ไม้มงคลตัวแรเลย ก็ มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิโลเดนรอน ไม่ว่าจะเป็น พวกเสน่ห์จันทร์ ก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ก็ผมก็มาจากตราดนะ
โอ้มาไกลเนาะตราดเนาะ
สุดเขตตะวันออก ครับ ก็ จริงๆก็ คนชลบุรีนี่แหละ อยู่ชลมาก่อน แต่ว่าก็ย้ายไปอยู่ตราดได้3 ปีละ
แต่ต้นไม้นี่คือเอามาจากตราดเลย
อยู่นู่นเลย อยู่ตราดหมดเลยครับ ทุกอย่างไปอยู่นู่นหมดแล้ว
อ่า
ก็ส่วนหลักๆส่วนใหญ่สวนผมก็จะทำเป็นกระบองเพชร
อืม
cactus ซะส่วนใหญ่ส่วนว่าไม้ใบเนี่ยเราเพิ่งมาทำก็
อืม
ก่อนกระแสนิดนึงเมื่อปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็พอทำได้สักพักหนึ่งเริ่มมีจำนวนก็ ตามกระแสอยู่ตอนเนี้ยครับหลายๆอย่างก็แล้วแต่ว่า
อืม
คนเขาจะชอบกันอะไรมากกว่า
แต่ก็ยังขายได้อยู่เนาะสำหรับไม้พวกก็ยังขายได้อยู่
ก็ยังขายได้อยู่ เพราะว่ากันเราก็ยังขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆก็ยังพอ
อืม
มีลูกค้าที่ชอบแต่ละตัวหลากหลาย แต่ว่าเราก็เลยทำให้มัน
อืม
เยอะขึ้นมันก็เลยทำให้หลากหลายขึ้นมีทั้ง
อืม
ไม้หนามมีทั้งไม้ใบอะไรอย่างเงี้ย
มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ชื่ออะไร
ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นกุ้งด่างครับ
กุ้งด่างเนาะ
ครับเขาเรียกกุ้งด่าง
กุ้งด่าง 4,500 เนาะ
ครับผม Florida Beauty
ชื่อของเขาเนาะ
ใช่ครับ Philodendron Florida Beauty
อ่า อันเนี้ย
ตัวนี้เป็นโชคเก้าชั้นครับ
โชคเก้าชั้นด่างชมพูเลยเนาะ
ใช่ครับ
ด่างสวยเลยอันนี้
8,000ครับ
8,500เนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เสน่ห์จันทร์บุตราคำเนาะ
บุษราครับ
เท่าไหร่9,000เนาะ อันนี้
ไทคอนครับเป็นมอนเตล่าครับ
อ๋อ มอนเตล่าไทคอนเนาะ
ครับผม
อันนี้1,600ครับ
ครับผม วันนี้มีลด 10% ครับถ้ามาจากนี้ก็ให้ลดเหมือนกันครับ
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรก้านสีชมพูเนาะ
ตัวนี้เป็น Alocasia Pink Dragon ครับ Pink Dragon ด่างครับ
อโลกาเซียเป็นกลุ่มอโลกาเซียเนาะ
เพราะว่าตัวก้านชมพูเขาเลยเรียกว่า
โอ
Pink Dragon ครับห้น้าเขาเหมือนมังกรแล้วก็ก้าน
โอ้อันนี้สวยเนาะ
สีชมพูเขาก็เลยเรียกว่า Pink Dragon ครับ
อ่า ก้านสีชมพูสวยเลยครับราคาเพียง
ใช่
1K เองครับ
เรียกว่า Pink Dragon
อ๋อที่ต้นนี้
ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะเป็นไม้
ถ้าชื่อมันเป็น
ฟิโล
Philodendron แล้วก็เป็น Red Emerald น่าจะจำชื่อไม่ผิด Red Emerald ถ้าจำไม่ผิดแต่เขาจะเรียก Strawberry Shake
นี่ราคา
Shake
ก็ประมาณ 1,600 เนาะ
ใช่ครับ
โอ้นี่โชคเก้าชั้นอีกเอ๊ะ
อันนี้โชคเก้าชั้นครับเป็นอีกลายหนึ่งเป็นลายหินอ่อนครับ
โชคเก้าชั้นเนาะ อ๋อ
เป็นลายหินอ่อนครับ
ราคา 1,500 นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็น
เป็น เศรษฐีวิวสันครับ
เศรษฐีวินสันด่าง อันนี้ด่างลายอะไรเขาเรียก
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกด่างอะไรแต่ว่ามันก็
<laughs> แต่ก็ลายด่างสวยเนาะราคาหนึ่งอันนี้ก็ราคาเพียง
ด่างกระจาย
1K ครับ
ครับผม
อันนี้ไทคอนเหมือนกันครับไทคอนเหมือนกัน
ไอคอน ครับ
ไทคอน 1,600 อันเนี้ย
ตัวนี้เป็นโชคเก้าชั้นเหมือนกันครับแต่ว่าเป็น
โชคเก้าชั้น
ไม้หน่อครับ
ไม้หนอทำไมละ
อย่าเรียกไม้หน่อแล้วไม้ยกยอด
อันนี้ราคา 1,000 เนาะ
ครับเป็นไม้ยกยอด
ทำไม ต้นนี้ 1,500 ต้นนี้ 1,000 ลายเดียวกันเลย
แต่มันมาคนละใบนะครับสังเกตใบ
อ๋อก้านเขา
ตัวนั้นจะใบยาวครับ
อ๋อ
ตัวนี้ใบจะกว้างกว่า
อันนี้คือไทย อันนี้
มอนเหลืองครับมอนสเตล่า
มอนสเตล่า
ที่เป็นตัวด่างเหลือง
ด่างเหลืองเนาะ 2,000 ครบทุกต้นยัง
ครบต้นแล้วครับ
ต้นนี้
ตัวนี้เป็นเหมือนกันครับเป็น
อันนี้เป็น
Strawberry Shake
อ๋อเป็นไม้ฟิโลเนาะดู
ครับ
คร่าวๆเหมือนเสน่ห์จันทร์เลย
Strawberry Shake เหมือนกันครับ
850เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับผม
<laughs> อันนี้คืออะไร
Epi Marble ครับ
นี่มาเบิลเนาะ 100
ครับ Epi Marble เป็น tricolor ครับ
ครับกลุ่มนี้100เนาะ
ใช่ครับขายต้นเล็กๆราคาน่ารักเป็น
อันนี้
Epi Marble
ชื่ออะไรเหมือนกัน
Epi Marble เหมือนกันครับ
อ๋อสีชมพูเนี้ยครับ
เป็น Syngonium ครับตระกูลเงินไหลครับ tricolor Red Spot tricolor
ครับ และนี่แหละครับก็เป็นราคาไม้มงคลไม้ด่างของร้านสวนสองต้นนะครับก็นี่แหละครับใครสนใจถูกอกถูกใจต้นไม้นะครับก็ทักไปหา สวนสองต้นแคคตัสบ้านม่วงตามที่ผมลงหน้าเพจไว้ได้เลยนะครับ นอกจากจะเป็นไม้มงคลด่างนะครับก็ยังมี ไม้ในตระกูลแคคตัสนะครับซึ่งสวนนี้ ไม้แคคตัสเนี่ยมีเป็นจำนวนมากเลยนะครับใครสนใจก็ลองทักไปดูกันได้นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้พบกับ ช่องคนรักเกษตรครับในครั้งต่อไปก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้